สวัสดีค่ะ วันนี้ Lady Cook จะมานำเสนอวิธีการทำบราวนี่ช็อกโกแลตชิพเนื้อนุ่มๆ สุดฟินและวิธีทำแบบง่ายๆ ขอบคุณสูตรดีๆจากเพจ Sweet Paradise ที่นำมาแบ่งปันกัน ก่อนจะไปดูวิธีทำ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเมนูใหม่ๆจาก Lady Cook กันนะคะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า วัตถุดิบที่จะต้องเตรียมมีช็อกโกแลตชิพ หนึ่งร้อย กรัม ผงโกโก้ สี่สิบ กรัม น้ำตาลทรายป่นละเอียด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ แปดสิบ กรัม เนยเค็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ไข่ไก่เบอร์หนึ่งที่อุณหภูมิห้อง สอง ฟองค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำเนยเค็มไปละลายกับเตาไมโครเวฟ พร้อมกันนี้ก็ใส่ผงช็อกโกแลตชิพไปด้วยกันเลยค่ะ เมื่อเนยละลายดีแล้วก็เติมผงโกโก้ลงไปแล้วก็ผสมให้เข้ากัน พักส่วนผสมส่วนนี้ไว้ก่อน จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปในชามผสมอีกใบหนึ่งพร้อมกับน้ำตาลทราย ตีด้วยความเร็วปานกลางประมาณหนึ่งนาทีจนส่วนผสมเข้ากันดี หากต้องการให้เนื้อขึ้นฟูมากกว่านี้ก็ใช้เวลาประมาณสองนาทีก็ได้ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็เติมส่วนผสมส่วนที่หนึ่งลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้ง เติมแป้งลงไปและผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาตักเทใส่พิมพ์ วันนี้ Lady Cook เลือกใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนสำหรับทำคัพเค้กค่ะ ก็จะได้เป็นบราวนี่ถ้วยเล็กๆออกมา ขั้นตอนนี้ก็จะโรยช็อกโกแลตชิพลงไป ถ้ามีถั่วหรือแอลมอนด์ก็จะช่วยเพิ่มรสสัมผัสได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเรียบร้อยดีแล้วก็นำไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาซีใช้เวลาประมาณ สิบ นาที เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับบราวนี่สุดฟินแบบง่ายๆ Lady Cook ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม Lady Cook Channel อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเมนูใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ